ากครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาฮอด บางแสนในตอนค่ำ ตอนนั้นมาตอนตอนบ่ายมานี่มาตอนค่ำ เบิ่งบรรยากาศตอนค่ำ ป๊าคนหลายเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้มาพบพ้อกับบรรยากาศ ตอนแลงๆ ตอนตะเว็นกำลังจะตกเนาะซึ่งก็มื้อนี้ก็ถือว่า เอ่อมาชมบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่งหลังจากที่มาตอนนั้นผิดพลาด มื้อนี้ น้ำเต็มตะฝั่งเลยพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือทะเลบางแสน เนาะแต่ขณะนี้ น้ำรู้สึกว่าเขียว <laughs> เขียวยุ่งๆเลย เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังเออ ทะเลเขียวทะเลบ่แม่นทะเลฟ้านี่เป็นทะเลเขียวแล้ว อ่าบ่รู้ว่าช่วงนี้เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมาเที่ยวนำกันเนาะ มาเที่ยวชมบรรยากาศในตอนแลง แต่เสียที่ เอ่อบรรยากาศ ในตอนแลงมื้อนี้รู้สึกว่า อ่ามันบ่เป็นใจก็คือน้ำนั่นแหละเอ้อ น้ำมันเป็นสีเขียวเดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าน้ำมันเขียวส่ำใด เขียวแบบว่า ลงบ่ได้เลยน่ะอ่า แตะก็บ่ได้บ่กล้าแตะเพราะมันเขียวแรงนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้เราก็มาพ้อ กันในพัก ตอนแลงๆ ซึ่งก็ตอนนี้กำลังอยู่ที่บางแสนนะ ในขณะนี้ น้ำอยู่ที่บางแสนก็เต็มตะฝั่ง เต็มเลย เนาะ นี่คือบรรยากาศในตอนแลง ตอนตะวันกำลังจะตก ซึ่งก็น้ำมาเบิ่งน้ำนำกัน โอ้โหเสียงคลื่นทะเล นี่คือ น้ำที่มัน อ่าเป็นสีเขียวหมดเลย บ่กล้าลงเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่พ่อแม่พี่น้อง น้ำมันเขียวแฮง อืมบ่ฮู้ว่ามันเป็นญ้อนหยัง อืมผู้ใดฮู้ก็ แนะนำแหน่เด้อ รู้สึกว่าน้ำแบบเขียว คือกับเจ้เพิ่นบอกแหละช่วงนี้น้ำมันเขียวบ่รู้มันเกิดจากหยัง เนาะ แต่ว่าแบบว่าเขียวจนบ่กล้าจับเลยน่ะเออ เขียวแฮง นี่คือตะเว็นกำลังสิตกพ่อแม่พี่น้อง เนาะตะเว็นสิตกตอนมาตอนนั้นนั่น บรรยากาศรู้สึกว่าดีกว่านี้เนาะ มาตอนมื้อนี้ตอนเย็นๆรู้สึกว่า เอ่อน้ำทะเลมันขึ้นขยะก็ขึ้นหลาย เนาะ รู้สึกว่าเศร้าหมองเออ ตอนมาตอนนั้นรู้สึกว่าสะอาดสะอ้างแถวนี้บ่ค่อยมีขยะแต่ก็บ่มี อ่าขี้เหนียวขี้เหงื่อ น้ำก็บ่เขียวลงอาบได้แต่มื้อนี้โอ้โห อ่าเจ้าแม่เอ้ย เขียวไปเลย รู้สึกว่ามาเทื่อนี้ก็ผิดหวังอีกละเออ หลังจากที่มาตอนนั้น ยังได้ลงอาบเออยังได้ลงเล่นได้ แล้วก็ยังสามารถ เอ่อเบิ่งบรรยากาศดีๆได้ตอนนั้น แต่ตอนนี้มา น้ำบ่เป็นใจเออ บรรยากาศก็รู้สึกว่าเศร้าหมองขยะก็หลาย อ่ะ มามื้อนี้ผิดหวังอีกแล้ว อ่าได้ชมแต่บรรยากาศอันนี้แหละ บรรยากาศ ตะวันตกอืม ตะเว็นกำลังสิตก จักอยู่ไสล่ะทีมเฮาแต่ละคนหายไปไสเบิด ก็บ่รู้ นี่โอ้ทะเลสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง พาชมบรรยากาศทะเลตอนแลงๆ ทะเลบางแสน เออทะเลบางแสนเป็นจั่งซี้เนาะ พู้นทางพู้นก็เป็นตึก ตึกหลายๆชั้น เนาะทางพู้นก็เป็นตึกทางพู้นก็สิเป็น อ่าเรือ พู้นแหละเรือใหญ่ๆพวกน้ำหมอกน้ำมัน ดูดน้ำมัน มาเบิ่งบรรยากาศ ในตอนนี้ก็ คือเห็นแหละเออบรรยากาศมันบ่มันบ่คักคือตอนมาตอนนั้น มาตอนนั้นมันยังดีกว่านี้อยู่เออ รู้สึกว่า อันนี้บ่กล้าฮอดลงน้ำเลย คนก็บ่ค่อยหลายตอนเย็นเย็น
ป่ามันมา เขียวใช่ไหม แต่มัน
เห็นเบิดบ่ หึ เห็นเบิดบ่ มาพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะหลังจากที่อ่าเฮาได้ถ่ายวิดีโอในช่วงแลงๆค่ำๆในตอนนี้เวลาเจ็ดโมงแลงแล้วอยู่ที่อ่าทะเลบางแสนเนาะในบรรยากาศในตอนค่ำๆนี่เฮามาเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในผ่านกล้องนี่คือแจ้งเลยแต่ว่าในความเป็นจริงนี่มืดแล้ว แต่ว่าอยู่ทะเลนี่ยังมีแสงแสงไฟแมบๆมับๆนะพ่อแม่พี่น้อง พูนบ่ฮู้ว่าแสงหยัง แสงอ่าไฟเรือบ่หรือไฟหยังก็บ่ฮู้เนาะกลางทะเล ป๊าดโต พูนทางพูนแห้งมืดพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ยังมีแสงไฟยิบระยับนี่มันเบิ่งผ่านกล้องแต่มันก็เลยว่าแจ้งเนาะที่จริงแล้ว มืดเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เออมืดคักมืดแน่ได้พูดเห็นบ่แสงไฟแมบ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  แสง แสงไฟในเรือบ่หรือจั่งใด นี่คือบรรยากาศในตอนแลงๆพูนฝั่งพูนกะ อ่าแสงไฟ เต็มทางเต็มอันนี้เนาะเพิ่นเปิดเบิด เฮ็ดให้แจ้งสว่างเฮ็ดให้ หุ่งเฮืองงานตาเลยโอ้สุดยอดเลยเมืองไทย ทะเลเมืองไทยนี่ ฝนทางฝนฟังพุ่นก็มีบ้านเฮือน มีตึกมีซองมีถนนหนทางเนาะ อืมแต่ว่าก็แปลกๆช่วงนี้นะพี่พี่น้อง อันที่เป็นนี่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  ช่วงนี้ ระยะนี้หาระยะนี้นี่ มันคือขาดกันเนาะ แต่ทางนี้คือเป็นแบบว่า อ่าเป็นมีหลอดไฟเต็มมาเลยน่าจะเป็นเกาะหรือจังไหนไปพี่น้อง เออน่าจะเป็นเกาะเนาะระหว่างนี้ เออระหว่างนี้กับ ต่อกันเลยเนาะทางนี้แต่ทางนี้นี่ รู้สึกว่า ขาดช่วงเนาะไฟขาดช่วงคือจะเป็นเกาะบ่ เด้ เป็นเกาะแล้วเนาะเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆพูน เจ้ากับพาครอบครัวมานั่งถ่ายรูปถ่ายห้อยได้ อืมตอนค่ำๆเจ็ดโมงใกล้สิฮอด เจ็ดโมงครึ่งแล้ว บรรยากาศก็ยัง คึกคืนอืมแต่ว่าก็บ่มีคนหลายปานใดดอกบ่คือกลางเว้น แต่ว่าเสียงคลื่นน้ำเนี่ยแห้ง อ่า คลื่นน้ำ คลื่นทะเล สาดอยู่จาดจาดอยู่คน อ่าเตอ เสียงทะเลแห้งเลยเสียงคลื่นทะเล พูนทางผม กินมันก็รู้สึกว่ากินสีขาวๆข้าวน้ำทะเล อืมเพราะน้ำเขียวน่ะมันเกิดจากอากาศมันร้อน อ่า อากาศมันร้อนมันก็เลยเขียวอืม เขียวนี่เด็กน้อยสองคนที่ไปเล่นน้ำ มีก้อนหินก้อนหนึ่งอืม พร้อมจะดึกลงไป ตุ่มอ๋อ บรรยากาศ ค่ำๆ ตะเวนตกแล้วก็ยังอันนั้นอยู่ได้พ่อพี่น้อง อ่า ดึกก้อนหินติดหัวกันเลยเสร็จแหละ เออ สิตลกเลยนะ ทางผมก็เป็นตึกพุ่น ตึกสูงเสียดฟ้าฟ้าตัว อ่าตึกผู้ใดอยู่เทิงมันก็จะเห็นวิวกว้างไกล นะ คือเห็นวิวไกล ไปที่ย่านน้ำทะเลกันเนาะก็บ่ควรที่จะมา น้ำบ่มีน้ำบ่มีฟังพุ่นนะ สุดหูสุดตา พูนทางพุ่นก็มีแสงไฟพ่อพี่น้อง พูนพุ่นทุกคน จะมีแสงไฟบู๊เป็นแสงไฟหยัง แสงไฟเฮือหรือแสงไฟหยังโอ้ คักเลย อันนี้คือภาพมุมกว้าง